สวัสดีครับ พีเพนะครับผมวันนี้ PrePlay จะมารีวิวหลังจากที่พีใช้งานเจ้าตัว HUAWEI Watch Fit 3 ครับ เป็นแบรนด์ตัวนาฬิกาสมาร์ทวอทช์ที่พี่รู้สึกว่าพี่ใช้งานมา 1 เดือน จากเดิมแต่ก่อนพี่ใช้ Apple Watch ครับ เพราะว่าพี่เชื่อมต่อกับตัว iPhone ครับ เพราะว่า Apple Watch มันเชื่อมต่อง่ายนะ iPhone เนาะแต่พี่มาเปลี่ยนเป็นเจ้านี้ คือพี่รู้สึกว่ากับราคา 2,900 บาท พี่จะขอแนบลิงก์ในการสั่งซื้อที่พี่สั่งซื้อมาผมเป็นเครื่องศูนย์ Thai เนาะจากลิงก์ที่พี่แนบให้ผมบางที่อาจไปค้นหาอาจเจอของปลอมด้วยนะว่า ให้กดซื้อผ่านลิงก์ด้านล่างที่พี่แนบให้นะผมบอกว่าเป็นตัวนาฬิกาสมาร์ทวอทช์ที่พี่รู้สึกว่าโคตรคุ้มค่า คุ้มราคา แบตโคตรอึด พี่ใช้ 7 วันในการชาร์จ ซึ่ง 1 ครั้งชาร์จ บอกเลยว่าแบตอึดจริง คือแบตคือมันอึดมากครับผมตัวนี้ในการใช้งานครับ แล้วก็ดีไซน์มันมีความสวยงามผม ซึ่งพี่ใช้งานมา 1 เดือนครับ รู้สึกว่าหน้าจอคือสีสันคือดีมากผมตัวนี้หน้าจอ AMOLED 1.82 นิ้ว แล้วก็ดีไซน์ผมบางเฉียบครับ ดีไซน์อย่างสวยครับ ตัวนี้พี่ใช้คือรุ่น base model นะเป็นสีดำครับนี่ครับพี่ซื้อมาจริงๆครับตัวนี้ ซึ่งพี่ชอบมากในการชาร์จครับ คือมันชาร์จได้เร็วมาก แถมแบตอึดครับผมตัวนี้เห็นไหมว่านี่ครับแล้วผมสามารถดาวน์โหลดแอปพลิเคชันคือตัว Huawei Health App ครับ ซึ่งพี่ดาวน์โหลดมาแล้วเชื่อมต่อ iPhone บอกเลยว่าเชื่อมต่อ iPhone คือดีมาก คือเชื่อมต่อ Android ก็ดี เชื่อมต่อ iPhone ก็ดีครับ เป็นตัวนาฬิกาสมาร์ทวอทช์ที่พี่รู้สึกว่าพี่ให้ 10 เต็ม 10 เลย หลังจากพี่ใช้งานมาครับ คือแบตอึด แล้วก็ออปชันต่างๆ บอกเลยว่าตัวนี้ในการจัดการด้านสุขภาพมันครอบคลุมเกือบทุกอย่างครับ บอกเลยว่ากับราคา 2,900 ที่พี่ได้มา คือเกินคำว่าคุ้มค่า คุ้มราคามากผมตัวนี้ในการใช้งานครับ จริงๆ สเปคของมันคือสามารถใช้สูงสุดคือ 10 วันแบตอ่ะ แต่พี่รู้สึกว่าพี่ใช้ทั่วไปก็คือไม่เกิน 7 วันครับ แต่ยังต่ำ 5 วันสบายครับผมตัวนี้บอกเลยว่าแบตคืออึดจริง รองรับในการใช้งานทั้ง iOS และ Android ซึ่งพีเชื่อมต่อในการใช้งานกับพวกตัว Xiaomi Huawei ต่างๆครับ ที่เป็นพวกตัว Redmi Note 13 พี่ก็เชื่อมต่อบอกเลยว่าเสถียรมากในการเชื่อมต่อตัวนี้บอกเลยว่า work มากครับ นี่ครับ อันนี้พีผมใช้งานมาต่างๆครับ แล้วรู้สึกว่า feeling ของหน้าจอ 60 เฮิร์ตซ์อ่ะ ในตัวนี้รู้สึกว่ามัน touch ดีมากครับ แล้ว feeling คือดีมากผมแล้วพี่ชอบตัวนี้มากอ่ะ นี่ครับ ตัวหมุดในการหมุนครับ ซึ่งมันมีความ smooth ในการหมุนมากครับ อะไรที่แบบพี่ก็ว่ามันดีอ่ะ แล้วมันมีผมฟังก์ชันตัวนี้ด้วยนี่ครับ พี่ชอบมากผมตัวนี้รีโมทชัตเตอร์ก็มีผมตัวนี้ ซึ่งพี่เอาไปถ่ายรูปกับตัว Apple เนาะนี่ครับ ซึ่งพี่เข้ากล้องเนาะแบบนี้ครับผมนี่ครับ เข้ากล้องครับผมแบบนี้เลยปุ๊บ แล้วพี่ก็กดชัตเตอร์ในการถ่ายครับ ตัวอย่างเช่นเนาะ พี่กดชัตเตอร์ผมตัวนี้ พี่เข้ากล้อง แล้วพี่ก็กดครับผมกดเลยนี่ครับ ซึ่งมัน auto ในการถ่ายเลย ซึ่งดีมาก โคตรดีครับ นี่ครับปุ๊บ นี่ครับ จับเป็นวิก็ได้ นี่ถ่าย นี่ครับ กดปุ๊บ ซึ่งพี่รู้สึกว่าเป็นตัวนาฬิกาที่พีใช้แทน Apple Watch ได้อย่างจริงใจเลยว่ามันดีมากครับนี่ครับ คือมัน work มากผมนะบันทึกวิดีโอผมพี่ชอบมากคือการบันทึกวิดีโอ คือพี่ขยับกล้องไปไกลใช่ไหมพี่ก็บันทึกนี่ครับ มันสามารถกดบันทึกวิดีโอได้ แล้วก็กดตัวนี้บอกเลยว่าใช้งานคือดีผม stop and play ได้ แล้วก็เวลาเล่นเพลงครับผมสามารถมีลำโพงในตัวเครื่องด้วย ก็ถือว่าใช้งานสำหรับพีถือว่าเพียงพอครับ พี่ชอบหมุดมาก รู้สึกว่าหมุดตัวนี้มันมีความ smooth มากครับผมในการใช้งานครับผม แล้วก็สายผมตัวนี้สามารถปรับเปลี่ยนตัวสายให้เราใช้งานได้อย่างมากมายครับบอกว่าเป็นตัวที่พี่รู้สึกว่าเฮ้ยเป็นสมาร์ทวอทช์ที่เกินคำว่าคุ้มค่าคุ้มราคาครับ หน้าจอ AMOLED สีสันบอกเลยว่าสวยงามมากครับผมหน้าจอ 1.82 นิ้ว สู้แสงคือ 1,500 นิน โอ้บอกเลยว่าหน้าจอสีสันสวยงามผม แล้วก็ไวเปอร์ในการปรับครับนี่ครับผมเราครับผมปรับได้นี่ครับปรับได้ ซึ่งสีสันของหน้าจอบอกเลยว่า AMOLED อะสีสันมันไว้ใจได้ผมตัวนี้ ซึ่งพี่ใช้งานมา1เดือนบอกเลยว่า คือหาตัวที่มันคุ้มค่าคุ้มราคาได้ขนาดนี้ บอกเลยว่าเกินคุ้มครับ ดูครับว่าดีไซน์ครับ ดีไซน์มีความสวยงามมากเลยครับผมตัวนี้ ซึ่งเป็นนาฬิกาที่พี่รู้สึกว่าพี่ชอบมากครับ ชอบแบบจริงครับ เวลาใส่เนาะนี่ครับ พี่ใส่ให้ดูครับ ใส่ก็ใส่ง่ายครับผมตรงนี้นี่ครับ แล้วก็พี่ก็เปิดตัว Always Display ไว้ทั้งวันครับผมตัวนี้นี่ครับ มันก็รู้สึกว่าเฮ้ยมัน smooth แล้วสีสันของหน้าจอบอกเลยว่ามีความจัดจ้านมากครับ work work นี่ครับ เราปรับตัวนี้ผม ซึ่งเอฟเฟกในการปรับของสีของหน้าจอบอกเลยว่ามันสุดมากครับผมตัวนี้นะครับครับผมเราเอาตัว หมุนวงล้อปุ่มควบคุมมาผมในการปัดไปปัดมาบอกเลยว่าสุดยอดผมหมวดกีฬาต่างๆครับผมในการวิ่งในการเดินในการจ็อกกิ้งต่างๆครับหมวดกีฬาบอกเลยว่าตัวหัวเว่ยดีตัวนี้สบายหายห่วงครับผมนี่ครับครับหมวดออกกำลังกายต่างๆครับมีให้เราผมเยอะแยะมากมาย ซึ่งปกติพิชันทั่วไปนั่นแหละแล้วก็มีหมวดเพลงครับเพลงเราก็สามารถผมเล่นเพลงได้ผมตัวนี้บอกดู เสียงดีมาก คือบอกเลยว่าลำโพงคือเสียงดีจริง สามารถสนทนาครับผมกับลำโพงตัวนี้ได้ ซึ่งบอกเลยว่ามันสุดยอดมากในการใช้งานครับเวลามีคนโทรมาเรากดรับสายแล้วก็คุยสนทนากับสมาร์ทโฟนตัวนี้ได้ กับตัวที่เป็นนาฬิกาสมาร์ทวอทช์เนาะถือว่าโอเคมากครับ แล้วก็ค้นหาโทรศัพท์ของเราผมเราสามารถค้นหาได้เฮ้ยดีมากเลยอ่ะตัวนี้บอกเลยว่ามันสุดยอดมากผมในการใช้งานครับ บันทึกการโทรเนี่ยครับที่เราโทรไปแล้วก็สามารถบันทึกการโทรได้ผมตัวนี้ในการใช้งานครับปฏิทินนะครับถ้าเราใช้ตัวนี้ผมมันก็อาจจะไม่100%เนาะ Android ก็ถือว่าดีครับ นี่ครับ วัด นี่ครับวัดอัตราเต้นหัวใจนะผมแล้วก็วัดได้ ซึ่งวัดในการ real time คือดีมาก แล้วก็การนอนหลับผมจับการนอนหลับของเราได้อย่าง work มากครับ บอกเลยว่าจับดีมาก แล้วก็วัดออกซิเจนในเลือดผมวัดก็คือวัดได้ด้วยนี่ครับ นี่ครับวัดการหายใจ SpO2 ครับเราก็สามารถวัดได้ผมได้ถือว่าแจ่มมากบอกเลยว่าสุดยอด เกินคำว่าคุ้มค่าคุ้มราคาผมตัวนี้ แล้วก็นำตัวนี้ในการใช้งานสับพีบอกเลยว่าสุดยอด ใครหาตัวสมาร์ทวอทช์ที่ราคาแบบประมาณ rate 3,000อ่ะ ตัวนี้บอกเลยว่า work มากในการใช้งานครับ แล้วก็ในการเชื่อมต่อกับแอปพลิเคชัน บอกเลยว่าเชื่อมต่อได้อย่างดีมากครับครับ คือพีครับผมใช้งานมา ถือว่าในการเชื่อมต่อปรับพวกหน้าปัดนาฬิกา หรือว่าปรับต่างเห็นไหมว่าอันนี้วัดเสร็จแล้ว ดูดีมากครับนี่ครับ ในการปรับครับ ซึ่งพีก็ใช้กับ iPhone ในการปรับ บอกเลยว่ามันปรับดีมาก รับรู้การนอนหลับผมแล้วก็สามารถวิเคราะห์ว่า เฮ้ย เรานอนหลับ หลับลึกหลับตื้นอะไร เราก็สามารถใช้งานได้บอกเลยว่าตัวนี้คือสุดมากครับ ซึ่งพีไปใช้งานมาครับนี่ครับการนอนหลับ ซึ่งพีใช้งานเมื่อเดือนที่แล้วเห็นไหมเห็นไหมว่ามันวัดผมวัดได้แล้วค่าออกมาถือว่าตรงครับ เพราะว่าพี่นอนสบายวัดออกมาก็ยังเพียงพอมากในการใช้งาน บอกเลยว่าสุดยอดนี่ครับวัดหัวใจของเราครับผมว่าค่าหัวใจเราเท่าไหร่ ซึ่งมันเก็บรายละเอียดของเราได้อย่างดีมากครับ ความเครียดต่างๆครับ แล้วก็ค่าออกซิเจนในเลือดคือบอกเลยว่าเป็นตัวสมาร์ทวอทช์ที่พี่รู้สึกว่าเกินคำว่าคุ้มค่าคุ้มราคาผมตัวนี้สุดมากครับผมนี่ครับ ซึ่งอะไรที่พี่บอกเลยว่าตัวนี้คือ work พี่อาจจะไม่ละเอียดวิชาการมากครับ แต่บอกเลยว่าใครหาตัวสมาร์ทวอทช์ที่มันเกินคำว่าคุ้มค่าคุ้มราคาครับ พี่ขอแนะนำเลยเจ้าตัวนี้ใช้งานโคตรดี นี่พีฟังก์ชันต่างๆครับ มีให้เราเยอะแยะมากมายครับผมตัวนี้ตั้งค่าผมตั้งค่า all display ตั้งค่าการเชื่อมต่อตั้งค่าบลูทูธต่างๆครับ แล้วก็ปัดลงมาผมตัวนี้ครับ เปิดไฟฉายก็ได้ผมตัวนี้ ซึ่งบอกเลยว่าสุดมากสุดมากครับผมตั้งค่านี่ครับ เอาน้ำออกแล้วก็ถ่ายได้นะครับ ถือว่าดีมากผมแล้วก็กันน้ำได้อย่างดีนะสำหรับพีถือว่ากันเหงื่อโอเคมากครับผมในการใช้งานนะผมตัวนี้ ซึ่งบอกเลยว่าสเปคสำหรับพีอ่ะเป็นตัวสมาร์ทวอทช์ที่พีมอบให้ว่าในปีนี้ตัวนี้ขายดี 100%ครับ เพราะว่าพีเปลี่ยนมาใช้จาก Apple Watch ซึ่ง Apple Watch พีรู้สึกว่ามันชาร์จแบตบ่อยอ่ะพี่รำคาญอ่ะพูดตรงๆแล้วกันเนาะอันนี้น้ำหนักเบาพกพาง่ายแล้ววัสดุผมอลูมิเนียมอลลอยด้วย ถือว่ามีความแข็งแรงนะผมตัวนี้ หน้าจอมีการปกป้องที่ดีมากผมในการใช้งาน แล้วก็มีเซ็นเซอร์ IMU แบบ 9 แกนด้วยผมตัวนี้บอกเลยว่ามันดีมากครับผมกับไจโรตัวนี้ในการใช้งานครับ ซึ่งบอกเลยว่า support กับ Android หรือว่าตัว iOS ก็ยังสบายหายห่วงครับทุก option และพี่ชอบนะ รุ่นนี้พี่ใช้คือรุ่นบลูทูธนะ เป็นรุ่นแบบค่า default ครับ พี่รู้สึกว่ามันเพียงพอในการใช้งานจริงครับผมสำหรับตัวนี้แบตอึดจริง อึดมากครับผมสำหรับวันนี้พีเพขอจบคลิปผมในการรีวิว หลังจากที่พี่ใช้งานมา 1 เดือนสำหรับเจ้าตัว Huawei Watch Fit 3 ราคา 2,900 ที่พี่ซื้อมา พี่จะขอแนบลิงก์ในการสั่งซื้อนะผมใต้คลิปนี้สามารถกดสั่งซื้อผ่านลิงก์พี่เพราะว่าพี่ก็ซื้อเป็นเครื่องศูนย์ Thai เนาะสำหรับวันนี้ขอบคุณครับ